อืมเปิดกล้องปุ๊บก็มีปลาเลยนะเจ้าค่ะ
ลุยแล้วนะแม่
นี่น่ากินเนี่ยอยู่โอ้ยยังวะ
อย่างเงี้ยก่อนโซเดียเดี๋ยว
อะไรกันเหรอ สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องยังคือวุ่นวายกับไทยบันนี้หึ
ตลาดแรง
ไปเอาค้าตั้งกล้องมาก่อนพี่น้องเอ้ยสามสี่อันเฮาค้าตั้งกล้องเฮา
ตลาดละตลาดแรกวันอาทิตย์
เออตลาดแรงวันอาทิตย์
กลัวอีกตลาดแรงนะ
แม่จะได้ให้จื้อเด้อ
เข้าไปกินรถมาสิจ้าแม่มา
วันนี้นะคะเราก็มี นี่ค่ะ
นี่ข้าวนั่งเพียงลูกนี่
วันนี้คุณอาวลงมาพี่น้องเอ้ยฉลอง ฉลอง ฉลองวันเกิดให้กับน้องวัดครบสองปี มาหน่อย มาหน่อย
เขียบบินบิน
ไม่สนใจอะไรเลย คุณอาคอยงามขึ้นได้พี่น้องเอ้ยกะฉลองวันเกิดนะคะ กินหมูจุ่มหมูทะกัน นั่นเลยค่ะ
เปิดนะแม่เคยหมอย่างอ่ะสะคอนเปิดแล้วเปิดแล้วก็เนย
คนรอกินน่ะ ห้อมเลย
หมอกระทะกระสิบเดือดท่านไปได้เด้อค่ะต้องขออภัยหลาย
สายไฟนะ
ๆอันนี้กะเพราปลาโอ้ยไก่เขาเฮือนแหละพี่น้องอยู่เทิงปุ่นอยู่หลังตู้ผมไปเอาลงมา
เลื่อนลุมก็ซองพื้นนะคะ คนลงไป
สาม
หนาวไปแล้ว
ชามค่ะ พื้นหนาวพื้นหนึ่งหากะมาแต่งานเด้งงานดาวงานดอกพี่น้องเอ้ย
อันนั้นแหละบอลเปิดนานอย่าไปเปิดซูดมันสิแห้งเออเปิดให้มันซูดแล้วก็มันห่อนแล้วก็ห่อนลง
สลองสละโสดอดัมพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องโอ้ยโสดบ้าได้สิบปียังสิมายังสิมาสลองสลาโสดอยู่
อ๋อสละโสดได้
โอ้ย
อ๋อเพราะ
แม่
สละโสดแล้วว่าเขาก็ว่าสละโสดก็ถึกแล้วว่าสละทิ้งความเป็นโสดกับความเป็นผัวมาแล้วว่าสิเอาผัวมื้อใดบ่สิเอาผัวมื้อใดก็
อู้จักจะมาให้มันโสยังพัวนะบ่ตลาดยังโสก็แห้ง
สอตื่นไปเลย
โอ้
ว่าจะมาโสต้องพัวโสทั้งหลาน
เจ้าสิเอาไปกินประสาทขึ้นตาย
โอ้โอ้
เฒ่าเท่าใดแห้งก็สิเฒ่าตื่ม
โสดก็ดีนะเจ๊ดำไปตลาดไฟก็ได้บ่
มันไปห่อนไปไหน
นี่เนาะ
บ่ตัวย่างนั่นตัวย่างบ่
หนูก็สิไปเอาฆาตกรมาตั้งสัก
มา
ขาของหนู อีกขาหนึ่งย่างอยู่ในนะ ชนะความโสดอาดามเอาไม่ใช่สิเนาะมณิกาเป็นวัน
แม่มึงนู่มือฮะ
สิริมงคลนะคะ วันรวมญาติของคุณอาวนะคะ รวมญาติหาพี่น้องค่ะพี่น้อง คนแรกก็คือคุณอาเทนนะคะ คนที่สองคนที่สามคนที่สี่อามินี่แล้วก็น้องสาวหลานะคะ วันนี้ก็รวม พี่น้องกัน
กูย่างไม่ทันไปเอาโต๊ะ
นี่ก็เป็นวันเกิดของน้อง
นุ่มมัน
น้องวาด
มึงไปงานยังก็
ไปงานดอก ไปช่วยงานค่ะ ไปช่วยอันไปช่วยเบิ้ง
จินบักลายหนึ่งเฮ้ย
กับผัวลูกคือ
บ่ได้ไป
เดี๋ยวดำไปหนองงานครูกับแม่เพิ่นข้างแรกในรอบสามปี
บ่ได้ไปค่ะ
อีแม่กับป้าพ่อแม่ไม่ทราบเลยแม่
บ่แม่ไปขึ้นเฮือน
แม่ไปขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮือนนางกูที่บ้านสุวรรณแม่แอนไป
ถ้าไม่แอนว่าอันเพิ่นคือเพิ่นบ่ได้มาเออเพิ่นไปขึ้นเฮือนว่าซั่น
ไปเลยละพอดีนะ
แม่วุ้นเสร็จไปทางสาคร
หอมเนยเด้
หาไปดู
หอมเนยเด้
เอาตัวใด
กินหมูกระทะกันนะคะวันนี้ ทั้งหมูทั้งกุ้งทั้งหมึก
มาไก่น้อย
ทั้งปลาเผา
นางรถแม่นางรถ
สี่อย่างหาอย่าง
มันละลาย
หากนมาแต่งานนี่ก็ได้ มาปุ๊บก็เปลี่ยนสูตรกำลังเปลี่ยนสูตรแล้วเทนโทรมา
ตื่นได้เลยน้อง
ไปเอาหมูนี่เด้อว่าซั่น
พอไก่ห้ามันจะ
ไปแต่เช้าคือพ่อเห็นงานกันมาเลย เออ อ่าเนี่ยเขามาไกล
พอเป็นนี่เอ้ย
ดู
อ้ายปวดหัวเกียดโอ้ย
เมื่อคืนว่าสิไปอยู่ พัดว่าสิไปพัดไปหาทามหาหมู่เขาพัดไปก่อนเลย
เออเลิกประทัดหมู่
ว่าเขาจะหาเจ้าบ่
ลงเนี่ยหัวใหญ่บ่
โดย
เออ
ว่าสิไป
อันหัวไอ้ตัวนั้นเล่นบนห้องพายน่ะบ่มีบ่
เอาเจ้าของมันเกิดขึ้นนั่งอยู่นอกบ่
คุณเนาะ
แน่นั่งลงนั่งลง
คือว่าขานั่งกินแล้วบัดนี้ โอ้ยกินนมพี่น้อง
หาหมู่แล้ว
เอาไปบ่เลย
ไปไปแล้ว
ดื้อ
เจ้ารถเพื่อไปค่ะ
เออเขาก็ว่าบ่
แรงโอ้ยแสดง
บ่น่าใช่เจ้าขวดตัวหนึ่งนะ
นั่งกินนมอยู่นี่กินนมอยู่นี่ทางหลังนี่ ผู้หนึ่งก็ไปใช้เลยผู้หนึ่งก็พ่อพาไปใช้แล้วบุ
มันยังไข่ของ
เออ มันไม่ใช่แล้ว
ยังบ่ทันเห็นลีดมันเลยค่ะ ยังไงตอนเห็นลีดมันดิ
ผู้ผู้ค้างเมื่อกี้ผู้
ไอ้ลุงจอ
ตอนนี้มันก็ไข่อยู่หั่นแหละ มันขึ้นมามันให้เลิศมันหนักมันว่ะ
มันยังนั่งเบิ่งไปกันคนแล่นก็ไปหอดแล้วบ่
มันบ่ทันได้ดื้อพอ
น้อยเดียวมึงจะตัวตื่นไม่ใช่ไปนั่งโปะไม่
ไป แม่ไปโรงหมอนะไปดึงขาบักไก่ลงมา
พี่น้องจ๋า
ดึงลงมาให้แล่นไปนำมัน
พี่น้องจ๋า หมูจ่อมาเด้อค่ะ
ขาเขา
กินแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ
จะเหม็นจ้าเนาะ
เอ้าคือนางแค่หาคน โฮกทั้งอาดัม
เชอเชอเชอโอ้ไก่นะไม่กินอย่าง
เป็นมือเป็นกุ้ง
ยังมันชุกลูกยีหลากินพัก
มันเอิญใคร
เอิญเอา
กวาดเอา
นอนตาก็เบื่อเบื่อ
สายชิกินยัง
บ่มันคือหูแท้มื้อนี้นะ
มาห้ามสิกินตัวได้ลูก
แต่ก้ามันคือบ่หูวะ
เออกินนะอีหล่าอะไรอีหล่าเอาให้
เอามาพัก
อือให้อีหล่าเอาให้กิน
มาดูจานนี่อาจารย์มาให้ปูนะ
เอาไปเดี๋ยวบอกละ
อาจารย์มาอาจารย์มาให้ปูนะ
มาจอดใช่ไหมมันกดเลยนี่
ถ้ากินปลาเผาน้ำอาเทนนะพี่น้อง
มันยังมองท่านเป็น
จอดเขา
เอ้าไปผู้หนัง
แม่มันโตมาพอมันกินข้าวเว้นมันก็นั่งเบิ่งไปอยู่
ระวังเขาแม่
เอามาไปเลย
ถามว่า
มานั่งน้ำน้องผม
เดี๋ยวนะพี่
นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งแม่
อะเร็วพี่น้องฮึแขกบ่ได้รับเชิญมา
โอ้ยเจ้าหน้าบินธรรมการนะนะ
เออมันญาติมีเส้นลำหอนใช้ตาด้วยเป็นตาฝรั่งอังกฤษได้
เอาเขามาน่ะแม่เฮ้ย
ได้ละเฮ้ย
ลาแล้ว
จะหน่อยจะหน่อยจะสิบได้กิน
ช่องหนึ่งลาแล้วยังอีกช่องหนึ่ง
เขามาน่ะแม่เฮ้ย
พี่น้องเอ้ยใส่ขาตะกร้อก่อนด้วยค่ะ
นะบอกจะต้องมานะไปนะ
แห้งเรียกแล้ว
เอาแม่เอาไปหาอีเลยนะจานนะ
ตั้งโต๊ะตะแลง
ไปมาไปอีหลาให้นี่
นักข่าวช่องเจ็ด
ให้น้องก่อนเนาะเนาะ
มามาจ้าพี่น้องหมูจ่อมาเด้อค่ะ กินน้ำกันนี่ อร่อยอร่อย
มีใครอยากมาอีกเบาๆให้นะ
ถูกก่อน
ปีใหม่พุ่น
ปีใหม่ไม่
แพง
ช่วงเขาเจ้า
แพงพ่อ
ยุดเลยเนาะ
แพงอีหลาพ่อ
คนที่มาเขาเจ้าก็ทำงาน
แพงอีหลาบุแพงบ่ได้ให้กินได้
อืม
เออหมอกินเลยบอกแพง
ก็หาให้แม่เนี่ยจะคนอีแม่
โดย
นี่ได้ลูกไส้นี่ที่ต่อเบาไทยอยู่
แม่อีแม่บ่อยากได้บ่แม่
มาเพียงตัวไหน
อีแม่ลูกชายก็นั่งยิ้มอยู่แม่เอ้ยว่าเรื่องหาผัวอีแม่นี่
นี่นะนี่ของเจ้านี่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 
ไปมันนะลูกเด้อ
จะมุมกวางพี่น้องเลยว่ามุมกัน
อะไรคือมีที่ต่อให้พูดเลย
มาแล้ว
อย่ามาแหลกเด้ออย่ามาแหลกเด้อ
ลงมาคุมือได้มาเข่ากล้อง
ไปก็แม่
โอ้ขออนุญาตได้เอียง
มาคุมือ
แล้วกับช่องนางเอกของของช่องเขาซื้อ
อะไร
สุกแล้วนี่ตักอร่อยนี่
จำ
มาแล้วก็มาพื้นกัน
ก็ว่ายุคามันคือต่ำคือสูงพี่น้อง
<laughs>
อีหยังบ่
จองหลอนบ่เคยจองหลอนจะเสีย
แสบจะจ้องหลอน
แซ่บเป็นจองร่อนพี่น้อง
อะไรกันจองร้อนพี่น้องเอ้ย
มันสุกแล้วนั่นนะ
นอนเด็
มันหลอนนะ
ใช่ลุงนะลุง
เขามากินนี่เอื้อยมึงอย่าไปพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่หัน
อืม
ลูกบอลุง
ไม่ได้เลยกะ
ไม่ไงอ่ะนะแม่หมดคีบให้คีบเล่าเลยเด้อ
ที่ไปได้แต่คำอย่างไร
ไป
บ่มังข้าวมันมีน้ำอยู่บ่นี่นะ
เพราะว่าแล้ว
ร้อยอายุ
ตู้เย็นเหรอเฮ้ย
ร้อยมาจานนะไอ้สิกินให้พักเพิกนะมาเรียกเขามา
อุ้ยตาแซ่
กินกินกิน
อ้าวขาดังกองไม่เลยพี่น้องเอ้ย
ตามบุกิน
ไม่กินก็ต้องกินอาวะ
ลวกลวกกุ้งให้กันเลยนะกันสิพาลานหน่อยลงมาเผาหมอนี่
เอาไว้บ่ใหม่ไม่หรอก
มันสิบ่ชุกกันที่แม่เฮาจะทานน้อยเดียว
บ่
ลูกลงมือผู้เดียวเลยเฮ้ย
อืม
ไปถึงหน้า
มันสิบ่ซับซ้อนกันสิ
บ่
มาแล้ว
กุ้ง
หน้าหมดนึงว่าจะคือ
ลงเนื้อผ้าเดียวแต่ใส่ไฟใส่หน้าซื่อ
นุเจ้าถาดดอกค่ะมันหายนุสิอุ้มแล่นขึ้นรถ
นางลงนางนี่กินนะ
ไปก็สิเมื่อก็ได้
มันสุกแล้วอันนี้ตักกินโลด
ทางนี้ทางนี้ซุป
ใส่ไฟบ่ได้หลายดอกเดียวนี่นะ
แม่
ลงไปรถอ่ะเอ้ย
กินจะก่อนจะไปจะทำสนามให้บ่แห้ง
มันน่ะสิบ่ชุกมันที่คันผู้อยากน้ำเฮาก็ได้
บ่
ผู้ใดอยากเฮามันก็บ่ชุกให้กินนะที่ตอนนี้
บ่
มันเงี้ยวหมกเดิง
อืม
อร่อย
ขาไปได้
นั่นเหยียบเนี่ย
นี่นี่โอ้ยเขาไปเหยียบเหยียบตามลูกอีอันนี้ลูกอีอันนี้
อันนี้มันอร่อย
นางลงเดียวนี่
อันนี้ลืมอะไรวะ
แน่
มันมันมันนั่นมันบ่ค่อยกินเนาะ
เริ่มอาละวาดแล้ว เริ่มอาละวาดแล้วหนึ่ง
ใส่เด้อ
ไม่ใช่ไหมไม่นะเอ้ย
เกิด
สาลาอะไรแน่
บอกมามันหาเอง มันหูจักอยู่
ได้เลย
สิมาเอาน้ำเองนี่
ไก่กับพ่อไก่พี่น้องเอ้ยความวุ่นวายสารวัน
ป้าดำยืมมือ
สารวน
เกี่ยวไอ้รัด
เฮ้ยไปกินเลยจ้าลูก
น้องยังเอา
บ่จะไก่น้อยบ่จะไก่ใหญ่เนาะโอ้ระวังเด้อระวังเด้อขาคือจังจู้จังจ่า
พี่มาพี่
บ่ได้โซ่ได้คันไปน่ะ
เดี๋ยวบอกได้ว่าเหี่ยวนี่นะ
ไป
เปียกเบิดนี่
ไปเสร็จบ่
พี่ได้ส่งไหมเลย
ปลาเผา
โอ้โหลูกอีหน้าวันนี้นะ
อาพนามาให้นะบ่ได้ใส่เพชรมาดาหน้า เออนั่งแมวให้ลูกนั่งนั่งนั่งลงนั่งลง เออเอานั่งลงดีๆให้ป้าลุงเบิ่งเออ
เขาใส่บ่แห้งกินกินหมูกระทะ
โอ้ย
อันนี้มันสุกแล้ว
โอ้ยเอ็งก็อยากตัวคนไหนเฮ้ยเอ้ย
โอ้ยร้านจะ
ต่อ
มี
มาป้าจะใส่ส่งไหม
ไปใจส่งน้ำป้าไปลูกล่ะ
มาเร็วมาเร็ว
แม่จะเป่าให้
อีโซกกระโปงอันนี้ก็
เอ้า มาแล้วนี่
เตะช้าขากันกอง
อีขยะนี่สิ
ป้าจะใส่ส่งอันนี้มาเร็ว
พอที่เขาไปนั่งอยู่หักกันหมดถึงไปนั่งอยู่ในใส่
เอาก็ตัวนี้ออกเฮ้ย
อู้เลือดกินเอาไปกิน
นี่นะนี่หมอน้อยๆก็ยังบ่ได้กินอยู่นี่
กินไปหลายคำแล้ว
ไก่
ป้านี่
ไปใจส่งน้ำป้าก็ลูกล่ะ
คงนมอีกสิไม่ได้บ่ได้พ่อนะ
อีมี
ไก่ก็อยากบ่ฮะบ่ทำลูกเนี่ยบ่อยากกินคือสิยังเฮิงหมอนี่เนาะ
บ่อยากบ่เฮ้ย
ถ่ายตั้งนานยังไม่จบใช่ไหม
บ่อยากบ่เฮ้ย
กระทะ
ตอนนี้ก็จะมีถือมาจนประมาณหกซองเจ็ดซอง
จากนาทีสิบสาม
สุกแล้วนะตักไว้นี่ดำกุ้งมันสุกกันแล้วนี่
อันนี้เด้
สุกแล้ว
มันก็ได้สองนาที
เอามาพี่ฟ้าตะก่อนลงมา
เดี๋ยวหน่อยเองกัน
มามาเร็วมาเร็วลูกละ
ไปไหนวันงานไก่ทำไม
ไก่ท้อง
คือหยิบบ่ได้
มาป้าจะใส่
หมอนเนาะ
ได้มางานปลาย่างนะ
โอ้ยไปช่วยกันนั่นปลาตกไง
ปลาลา
อร่อย
สาขามึงไม่ได้กินข้าวเที่ยงใช่ไหม
เอาไปเมียนะเอาเวลากินมาเดินมันห่อนเด้อ
กำลังหวานกัน
เอาป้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 า
อ่าเห็นยังนั่นนะเห็น
ไปแล้วลูกล่ะ
แม่มีไปเอาจานใหญ่มาให้ให้ข่อยน่ะ
กดขึ้นมานี่
ไปไปไปอาบน้ำเลย
ไก่น้อยไอ้ตัวห้องน่ะ
ไปเอาน้ำปืนนะเฮ้ยดูมันนั่น
กุ้งนี่เด้สุกแล้วนี่ออกแล้ว
ขออนุญาตไปกินซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินแซ่บๆด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อหมดจ่อมากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องกำลังลงมือเด้อจ้า